เขาฝากข้อความนี้มาให้กับคุณเพียงคนเดียว ขอไพ่เปิดข้อความเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 8เหรียญนะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก สามดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Temperance พลังงานของคนราศีธนูนะคะ แล้วก็10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุน้ำ คนธาตุลม ราศีธนูนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนขยันตั้งหน้าตั้งตาทำงาน เรียนรู้ฝ่าฟันนะคะ สิ่งต่างๆ พยายามมองโลกในแง่ดีนะคะ มีกำลังใจที่ดี พยายามที่จะต่อสู้ฝ่าฟัน รักตัวเอง มีความสุขกับตัวเอง เป็นคนที่มีความหวังดี มีความจริงใจ รักใครก็รักจริง พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนเคยตกหลุมรักนะคะ แต่ว่าความรักอาจจะทำร้ายหัวใจคุณ ตอนนี้คุณมีการเฝ้ารอ มีการเฝ้าคอยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคนที่ฝากข้อความมาให้กับคุณนั้น เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย แฮงแมนนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 1เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน สเตรน พลังงานของคนราศีสิงห์ The World พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ The Devil พลังงานของคนราศีมังกร มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนเก่ง มีความสามารถ มีเหตุผล ไม่ชอบการทะเลาะนะคะ สามารถรับมือแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆ ได้เป็นอย่างดี มองโลกในแง่ดี มีความเรียบง่ายนะคะ แฮงแมนที่ขึ้นมา คุณทั้งคู่น่าจะรู้จักกันแล้ว ความสัมพันธ์เป็นแบบคาราคาซังนะคะ ยังไม่ได้เคลียร์ใจกัน หรือว่ายังตัดใจจากกันไม่ได้ The Devil ยังเป็นพันธนาการ ยังคงมีความหลงไหล มีความหึงหวง มีความคิดถึง ยังคงจินตนาการถึงกันอยู่นะคะ ตัดใจจากกันไม่ได้ ทั้งแฮงแมนแล้วก็ The Devil เนาะ ยังคงมีกันอยู่ในหัวใจ หรือว่าพลังงานของเขา ยังคงมีคุณอยู่ในหัวใจ ตัดใจจากคุณไม่ได้ มีพลังงานของการอยากเริ่มต้นใหม่ การเห็นค่า การรู้ตัวว่าตัวเอง รักคุณมากขนาดไหน หรือว่าคุณสำคัญสำหรับเขามากขนาดไหน พลังงานที่ขึ้นมานอกจากจะเห็นค่าแล้วอยากเริ่มต้นด้วยนะคะ แล้วก็รู้ตัวแล้วว่าใครคือเจ้าของหัวใจของเขา มีความสำคัญสำหรับชีวิตของเขามากมายขนาดไหน หรือว่าคนที่มีความสำคัญต่อเขาในตอนนี้คือคนที่ความสัมพันธ์มีการคาราคาซังกันอยู่นั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเขาฝากข้อความอะไรมาให้กับคุณ ขอไพ่เปิดข้อความเขาทีนะคะ คนคนนี้เขาฝากข้อความอะไรมาให้กับคุณ 9เหรียญนะคะ ยังคงเก็บตัวเก็บใจไว้ให้กับคุณอยู่ ยังไม่ได้มีใครนะคะ 10ไม้นะคะ อยากลองอีกครั้ง อยากพยายามอีกครั้ง อยากได้โอกาสจากคุณอีกครั้ง เขาจะทำให้ดีขึ้นนะคะ เขาจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นนะคะ เว้นว่าง เว้นวรรคพักใจ ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกันนะคะ แม้ว่าไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกับคุณ เขาก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครคนอื่น สี่ไม้ รักยังคงมั่นคงนะคะ ยังคงจริงใจ หัวใจยังคงเป็นดวงเดิม หรือว่าอยากคืนดีกับคุณนั่นเองนะคะ พลังงานของสี่ไม้เนาะ เป็นการคืนดีด้วย เป็นรักที่มั่นคง อยากอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่านั่นเองนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ใจเย็นแล้ว นิ่งแล้วนะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่ารอคอยว่าคุณจะให้อภัย คุณจะให้โอกาสไหม สิ่งที่เขาอยากได้ก็คือการเริ่มต้น การกลับมาเริ่มต้นกับคุณนั่นเองนะคะ หากว่าเขาเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจ พลังงานของคุณก็เหมือนยังคงรอคอยเขาอยู่ ยังคงรักเขาอยู่ แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ชีวิตมีแต่งานกับงานก้มหน้าก้มตาทำงาน พลังงานของคุณก็ยังคงมีความรักที่หวังดีที่จริงใจ มีการรอคอย มีการเฝ้าคอยนะคะ แล้วก็มีความหวังว่าเขาน่าจะเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น หรือว่าเขาน่าจะสำนึกได้ เขาน่าจะคิดได้ พลังงานของเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆ นึกได้คิดได้ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากได้โอกาสใหม่นะคะ ห่างกันไปนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ ในความเงียบ ในความนิ่ง เขาก็คิดได้ เขาก็รู้ตัวนะคะ แล้วก็ความรักที่มีให้กับคุณนะคะ ที่อยู่ในหัวใจของเขายิ่งชัดเจนมากขึ้น ยิ่งห่างไกล ยิ่งไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกัน ยิ่งคิดถึง ยิ่งนึกถึง ยิ่งมีค่าต่อหัวใจของเขามากๆ ข้อความที่เขาฝากมาบอกกับคุณเพียงคนเดียวก็คือคนเดียวที่อยู่ในใจของเขายังคงเป็นคุณเสมอ เขายังคงรักคุณอยู่ ยังคงรอคุณอยู่ แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ความสัมพันธ์มีการห่างหาย หรือว่าโกรธกันงอนกัน ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน พลังงานของเขาอยากขอโอกาสที่จะแก้ไขปรับปรุง ช่วงเวลาที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยที่โกรธกันงอนกัน เขาอยากบอกกับคุณว่าเขาไม่มีใครเลยนะคะ ไม่ได้เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาเลย ในห้องหัวใจของเขายังคงมีคุณอยู่ในนั้นทั้ง4ห้องหัวใจเพียงคนเดียวนะคะ